เป็นไงบ้าง
ไป อืมเดี๋ยวติดไข้เขาหรอก นอนนะอืม กล่อม
ก็กล่อมอยู่ ร้องเพลง
อืมร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เสียงเหมือนควายออกลูกเลย
อืม
เสียงเหมือนควายออกลูก สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับทุกคนทุกคนฮะวันนี้นะฮะพี่อานนท์ป่วยนะครับก็ตอนนี้ยังนอนอยู่บนห้องอยู่เลยนะฮะเวลาบ่ายสาม กว่าๆนะฮะบ่ายสามยี่สิบสองนาทีปอนคิดว่าพี่อานนท์น่าจะตื่นตอนประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนะฮะเดี๋ยวปอนจะไปปลุกพี่อานนท์มากินข้าวนะฮะเดี๋ยวนะฮะทุกคนปอนก็จะแอบตั้งกล้องไว้นะดูว่าพี่อานนท์เนี่ยเขาจะอ้อนปอนหรือเปล่านะฮะเมื่อเขาป่วยนะฮะก็หลายๆคนนะฮะขอมาอยากเห็นพี่อานนท์อ้อนพี่ปอนบ้างนะครับก็เดี๋ยวปอนจะจัดให้นะครับก่อนอื่นนะฮะทุกคนก่อนไปดูคลิปปอนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่สำคัญคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กาฟิลนะครับดูขี้อ้อนนะฮะ <laughs> ทุกคนปอนไม่ได้โกนหนวดแบบโคตรเท่อะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่พี่อานนท์ตื่นแล้วนะครับทำไมเหม็นเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะ หนู นี่
อืม
เป็นไงบ้าง
ไป
เป็นไงบ้าง
อืมเพลียไม่สบาย
ตัวร้อนเหรอ
อืม
ติดเขาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ติดไข้เขา
ทำไร
เปล่าก็มาดูไง
อืม
กินข้าวไหม
ไม่เอาไม่หิว
เหรอกินยายัง
กินแล้ว
แอบตื่นมากินเหรอ
อืม
อุ้ยตัวอุ่นๆนะเนี่ย เช็ดตัวไหม
อืมไม่เช็ดหนาว
แล้วต้องเปิดพัดลมมา นะ
อืมเดี๋ยวติดไข้เขาหรอก
เขาเป็นกล่องตัวแล้วเขาไม่เป็นอีกหรอก
อืม
คุณหนูอะไร
อืมคุณหนูครับ
คุณหนูอย่ากวนพ่อพ่อไม่สบาย
เอ๋คุณหนูมันเป็นหมา hyper อะเอามากวนเขาอ่ะ
มันไม่กวนมันนอน
มันอยู่นิ่งที่ไหนอ่ะคุณหนูอ่ะ
ไงนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
มันไม่เคยนิ่งเลย
ไงนิ่งแล้วนิ่งแล้วข้างล่างอ่ะ เนี่ยเนี่ยเอาลงข้างล่างลงข้างล่าง ลงข้างล่างก่อน หนาวเหรอ
อืม
คุณหนูขา ไปหนูไป ไปหนูกลับบ้านไป
เขาจะนอนพักแล้ว
เร็ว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  บาย อะไรแล้ว
ทั้งง่วงทั้งเพลียในตัว หนาวด้วยเนี่ย หนาวมากเลยอ่ะ
เวอร์
จริงๆก็เขาหนาวอ่ะ
ร้อนจะตาย ปวดเมื่อยไหม
อืม
เวียนหัวไหม
ก็เพลียก็เวียนหัวไปทั้งตัวเลยปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยอ่ะ เอาฟิวมาข้างในห้องด้วยเหรอ
ก็ที่จะออกแล้วครับ มา บ๊ายบายเจอกัน
ติดไข้หรอก
ยิ้ม อืม ค่ะเดี๋ยวก็หาย พรุ่งนี้เช้าหายเอง
อืมไม่แกล้งสิ
อืม ถ้าหิวก็บอกเขาด้วย
ครับ จะไปทำกับข้าวเหรอ
เขามีกับข้าวอยู่แล้ว
เหรอ ทำอะไรมากิน
ผัดคะน้า
อืมกินไม่ได้
กินข้าวต้มเหรอ
อืม
ได้ ถ้าบีหิวเขาจะไปทำให้ใหม่ไง
อืม
แล้วบีกินยาได้ไงบีไม่กินข้าว
ก็กินไปเลยนะสิ
ยังไม่กินข้าวก่อนแล้วค่อยกินยา
อืม
ฮะ
ไม่เอาไม่อยากกินข้าว
แล้วมันจะหายไหมล่ะ
อืมหายสิอาเจียนอะไรไม่รู้คลื่นไส้อะไรไม่รู้อ่ะกินเข้าไปยังอ้วกเลย
หลับก่อนก็ได้งั้นนะ พรุ่งนี้ค่อยตื่นมากินก็ได้
นอนนะ กล่อม
ก็กล่อมอยู่ ร้องเพลง
ลองเพลงให้ฟังหน่อย
ใครจะไปร้องเพลงอื
บีต้องดูเขาสิ
ม เสียงเหมือนควายออกลูกเลย
อืม
แล้วจะร้องยังไง
ไม่รู้
เสียงเหมือนควายออกลูก
เขาไม่สบายอ่ะ
ไม่สบายไปก็หลับ
โอ้
โอเค ทุกคนนี่นะฮะ พี่อานนท์หลับแล้ว หน้าคนป่วยนะฮะ เดี๋ยวเราไม่เข้าไปใกล้นะทุกคน ก็ปล่อยให้พี่อานนท์หลับไปนะฮะ เดี๋ยวปอนปิดไฟก่อนนะครับ